สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน LED นะคะ ไฟต่ำค่ะ projector ทางร้านทุกตัวเป็นไบ xenon สูงต่ำในตัวนะคะ สูงค่ะ ปล่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ สูงค่ะ โอเค ปล่อยค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ ปล่อยค่ะ โอเค แสงสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะคะ โคมเดิมลูกค้าเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ ไฟสว่างนะคะ ลูกค้าได้เข้ามา ปรับเปลี่ยนนะคะ ติดตั้งเป็นชุด projector BI-VOX 3.1 นะคะ พร้อมบลาด TCX 55 วัตต์นะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ